สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาพบกับอุกับตา
อากาตุอุกาตา
กะตากะตากะตา วันนี้เรามีน้องลิงเข้ามาด้วยนะคะ
อืมอือฮึ
วันนี้เราจะมาแคะกระปุกนะคะไปซื้อของนะคะเป็นกระปุกที่เราเก็บมา ครึ่งปีได้นะคะก็เป็นตังเหรียญเงินเหรียญเหรียญห้าเหรียญบาทเหรียญ
เหรียญ
เหรียญบาทอะไรอย่างงี้นะคะ
อืมโอเค
ก็หนักอยู่แต่ว่ามันไม่เต็มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะได้กี่บาทเดี๋ยวเราไปนับกันค่ะ
อ่ะมาดูซิว่า เงินที่เราหยอดมาทั้ง <laughs> ปีเก็บมาทั้งวันแล้วก็หยอดมาทั้งปีแล้วจะมีกี่บาทเฮ้ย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 พอละพอละ
เออ เออเออ แล้วเราต้องไปแลกที่ธนาคารใช่ไหม
หึ
ฮะ เราต้องไปแลกที่ธนาคาร เอาอะไรแง่ไหม
มีอะไรแงะไหมเดี๋ยว
อุ้ย
อุ้ย
โอ้โห
อ๋อแงะได้ มา
ไหนดูดิโอ้ก็ โอ้ย
อืม
หนึ่ง โอ้ยจะเปิดอะไรล่ะหนึ่งสอง
ไม่ต้องขนาดนั้น
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
โอ้จะได้กี่บาทเนี่ย เตจะนับเหรียญอะไร
<laughs> เขานับเหรียญห้ากับเหรียญสิบ
อ่า ให้เขาเหรียญบาทเหรอ
เฮ้ยมีเหรียญอะไรเนี่ย
ไหน มีเหรียญหายากมากไหมเตง
อ๋ออันนี้
ฮะ
อันนี้มีเหรียญยี่สิบห้าตังค์ด้วย อ่ะหนึ่งสอง
ตอนนี้มีเหรียญบาทเหรียญสองบาท เหรียญห้ามีเหรียญสิบไหม โอ้มีเหรียญสิบนิดหน่อยมันมียี่สิบห้าสตางค์ด้วย
แล้วนี่คืออะไรเนี่ย อันนี้คืออะไร
อ้าวมาจากไหนอะ
นะ สร้อยข้อมือมาจากไหนเนี่ย
สายสิญจน์อะ
เหรอ มาเด้อขวัญมาเอ้ยเฉิงเอ้ยเลิงมาเอิงเอ้ยมาเด้อมาเด้อขวัญมาขวัญมาแล้วก็ขวัญมาเด้
นี่มานับตังค์หรือมาทำอะไรเนี่ย
อ <laughs> อ่ะอืม
ขอบคุณนะคะ
โอเคผูกข้อไม้ข้อมืออ่าสวัสดีครับ ว่าไงครับ <laughs> โอ้ย
เฮ้ยเต็มไปเอาสเปรย์แอลกอฮอล์มาฉีดดิ
สเปรย์แอลกอฮอล์อ่ะเดี๋ยวร้อนอีกเดี๋ยวรอสักครู่นะครับท่านผู้ชม ขอตัวไปเอาสเปรย์แป๊บหนึ่ง
เพราะมันมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ
อือฮึ ตึ๊บ อันไหนอ่ะ
อันนั้นแหละอันนั้นแหละ
อ๋อนี่
ฉีดฉีดมือก่อนก็ได้
โอเค
ฉีดมือก่อน
เดี๋ยวมานับสเปรย์เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มานับสเปรย์แหมจะไปนับสเปรย์ซะละ
โอเคแล้วก็ฉีดฉีด
อ๋อ อ๋อฉีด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 
พัดลม
ฉีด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 
เต็งดูเหรียญบาทเต็งมาช่วยเขานับเลยนะ
ไม่
สองสี่หกแปดสิบ เก้าสิบ เต็งนับเหรียญห้าสิบสตางค์ก็ได้
อืมนับเหรียญห้าสิบตังค์นับทำไมห้าสิบตังค์ โอ้เจ้าดอกลันทมและฉันเคยเด็ดดมและฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้าเด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมโอ้เจ้าดอกลันทมและฉันเคยเด็ดดมและฉันเคยเด็ดเล่น
อ่ากำลังนับอยู่ สองสี่หก แปด สิบ ตัวเอง
เช้าเด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมอืมเป็นไรอ่ะ
นี่ไงเจอเหรียญห้าตัวเองแล้วเนี่ย
เออโอ้โหอีกห้าบาท ช่วยนับก็ได้
สี่เออดี ทำอะไร
เทียบไง วัดตรงกันไหม
โอ้โห เอ้ยเหรียญสองบาทนี่นาเฮ้ยอุ้ยอันนี้เลขดี
อะไร
สอง สองห้าห้า ไม่เป็นไรนะ ไม่ใครบอกให้นอนป่ะให้นอนทำไมล่ะเตนอนทำไม
สั่นไปทั้งหัวใจ
เตนอน
เจ็บปวดไปถึงหัวใจ
อุ้ยรีบนับเถอะเตงเอ้าอีกแล้วห้าห้าห้าเนี่ย
เธอได้ยิน ไหม โอ้ กินปากตัวเองทำเขาสลบเลยอ่ะโอ้ ยอมเลย ปวดหัวเลยกู
ตัวเอง มันก็ไม่ขนาดนั้นปะ เออ
ถึงขั้นกับปวดหัวสลบเลย
หัวโขกอีกต่างหากโอ้อะไรวะนะ สองสี่หก เอ้ยถึงไหนอ่ะสี่ เราได้ทั้งหมด เก้าร้อยสิบเจ็ดบาทค่ะทุกคน
เทนเทนเท น
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าเงินเก้าร้อยสิบเจ็ดบาทซื้ออะไรได้บ้างนะคะ โอเคนะคะทุกคนตอนนี้เราไปซื้อของมาแล้วนะคะ ตามจำนวนเงินเก้าร้อยสิบเจ็ดบาทเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่า
อืม
ได้อะไรบ้าง
อ่ะไปดูกัน
เริ่มที่ไปตลาดสดนะคะก็จะเป็นอาหาร แทนทะแนน อะไรนะไข่ต้ม
อือฮึ
ไข่ต้มนะคะ
มันนี่อันนี้อะไรเนี่ย
ผัดหน่อไม้
ผัดหน่อไม้อ่ะไว้โน้น
ไข่ต้มเห็นไหมคะไข่ต้ม
อันนี้อะไรปิ้ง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 อะไรเนี่ยดำดำ
ไข่ต้ม ส่วนอันนี้
มีไข่ต้มแล้วก็มีไข่ด้วย
ข้าวเหนียวปิ้ง
เอาไข่ไข่ไข่
ไส้มันเอ้ยไม่ใช่ไส้มันไส้กล้วยกับไส้เผือก
อันนี้
แล้วก็ไข่
อันนี้กุ้งทอด
แล้วก็ กุ้งทอดนะคะไม่รู้มีคนเคยกินหรือเปล่า มีอะไรคะ
อันนี้ปลา
ปลาทอดนะคะโอ้โหนี่ค่ะพอน้ำจิ้มอีกสองถุง
อ๋อ มีปลาทอด อือหือ ไม่เห็นไหม
นี่
อืม
เออ เต็มที่ค่ะ
แล้วก็อันนี้ของกินประจำตัวเอง
ของกินตัวเองอะดิ
ของกินประจำของตัวเองอ่ะไก่ดิบ
ไก่นะคะ
ไก่ดิบ <laughs> กิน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 
ตัวเองอะแหละเอ้
กิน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 
ย
กิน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 อ๋อเอา
ตัวเองมาเล่น ของกินโอเคสำหรับหมวดอาหารนะคะก็ ประมาณนี้ ได้เท่านี้นะคะต่อไป
ที่ถูกใจที่สุดก็คือไก่ดิบนี่แหละ
เรา จะจะกินดิบใช่ไหม
อืม คือ
ดึกๆเต็งก็มาแบบสวบเอาสวบเอาเนี่ย
คือแอบขโมยกินไง
เออ
อืมเกินไปแล้วอันนั้นอ่ะ
ต่อไปนะคะแล้วก็มาถึง หมวดอะไรนะของใช
ของใช้เอ่อของกินข้องใช้ที่ไปซื้อ
ของกินของใช้แล้วก็ไปซื้อที่เซ
ในเซเว่น
เว่น
อ่ะ
นี่ค่ะขาดไม่ได้คือมาม่า
อ่ะ
โค้กไม่มีน้ำตาล
ผสมกับน้ำปลา
ผสมกับน้ำปลา บ้าดิน้ำปลา
อันนี้
แล้วก็ครีมอาบน้ำแล้วก็อันนี้อะไรของตัวเองเนี่ย
อืม
เซรั่มไฮยา
เออ เซรั่มเซรั่ม
เซรั่มอ่ะ โฟร์ ดี นี่นะคะ
อันนี้เป็น
โฟร์ ดี อะไรก็ไม่รู้
ขนม
Clean and Clear
ขนมครีม
อุ้ยอะไรเต็งกินอะไรเนี่ย
ขนมนี่ไงขนมครีมอะไรเนี่ย
กินเลยเหรอ โอ้โห แล้วก็นี่นะคะพ่อบ้านซื้ออะไรไม่รู้รสชาติน้ำหอม น้ำเม็ดม่วงหิมหิมพานต์ ปลาหมึกอบทรงเครื่อง น้ำหอม เล อะไรคะ
มายัง
บีบีครีม อ่าน้ำวิตามิน water วิตามินซี มาสองขวด สุดท้ายไหมสุดท้ายยัง
สุดท้าย
ซอสเขียว
อ่ะสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายนะคะโอ้โหหลอดค่ะ
อืม
ปง <laughs> เฮ้ยไอติมไอติมเอาไอติมมา
อ๋อมีไอติมอีกสองแท่ง
มีไอติมอีกสองอัน
เขาเรียกเป็นอันเหรอเขาเรียกเป็นแท่ง
ไอติมนะคะ
อืม
หมี นี่ของเขา นี่ของตัวเองโอติน นี่นะคะ
นี่นะคะทั้งหมด เก้าร้อยสิบเจ็ด บาท โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ได้ทั้งของกินและของใช้นะคะ
อ่าของใช้ก็ใช้ไปได้อีกหลายวันนะครับ
ใช่แล้วก็เป็นการใช้เงินที่เราเก็บหยอดกระปุกนะคะเป็นเศษไม่ใช่เป็นเศษเหรียญ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แต่ยังเพิ่งถามเดี๋ยวมา
อ่ะ
โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ได้ทั้งของกินและของใช้นะคะ
อืมของใช้ก็ใช้ไปได้อีกหลายวันนะครับ
อ่าฮะใช่ก็
ส่วน
อ่าฮะ
<laughs>
อะไรจะแย่งกันพูดแล้วเหรอ
จะเออแย่งแทรกทำไมเนี่ย
อ่ะพูดดิ
เอาตัวเองพูดก่อน
ก็เป็นเงินที่เราหยอดกระปุกมานะคะครึ่งปีนะคะ ก็ได้เยอะ มากพอสมควรนะคะ
ไม่น่าจะใช้คำว่าได้เยอะมากพอสมควรนะครึ่งเดือนไอ้ครึ่งปีนี้ได้ไปเก้าร้อยกว่าบาทเนี่ยไม่น่าจะใช้คำว่าเยอะมาก
โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อืม
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ได้ทั้งของกินและของใช้นะคะ
ครับผมได้ของกินของใช้ของใช้ก็อยู่ไปได้อีกหลายวันนะครับก็
อือฮึใช่
อ่าของกินของใช้ของใช้ของกิน
เตง พอพอเตงพูดว่าของใช้ใช้ใช่ไหมเขาแล้วเขาจะพูดว่า ก็เป็นเงินที่เรา หยอดเหรียญใช่ไหม
<laughs> เงินที่เราหยอดเหรียญเงินที่เราหยอดกระปุก
ก็เป็นเงินที่เราหยอดกระปุกมานะคะ
อือหือ
ก็ ยังไงต่อดีวะ เมื่อกี้คุยกันแล้ว ก็เป็นเงินที่เราหยอดกระปุกมานะคะก็ เก้าร้อยสิบเจ็ดบาท
อือหือ
แล้วไงต่อวะ
เอาโดนสดไปเลยเอาไหม
พอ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 บอกว่า ได้ <laughs> พอบอกว่าอ่าได้มาจากเงินที่หยอดกระปุก ก็เราก็รู้สึกว่าการ อ่าหยอดกระปุกออมเงินเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็เราก็ได้ทั้งของกินและของใช้นะคะ
อ่ะของใช้มันก็ใช้ไปได้อีกหลายวันอย่างเช่นอันนี้ครีม
ใช่ครีมอาบน้ำ
อ่าน้ำหอมอะไรเงี้ยก็
เครื่องปรุงต่างๆนะคะ
เอออยู่ไปได้อีกหลายวัน
ฮะก็ได้เงิน ก็ได้ของนี้ <laughs> เป็นอะไรวะเนี่ย
เอางี้ เอาเป็นว่ายังไงถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับใครมีทริปฮะ
เขาขออีกเทคนึงขออีกเทคนึง ขออีกเทคนึง
อ่าโอเคอ่าขออีกเทคหนึ่งอ่ะ
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ได้ทั้งของกินและของใช้เลยนะคะ
ครับ ของกินของใช้
งั้นเขาพูดเขาพูดหมดเลยนะมันจะได้ไม่ต้องเอออากัน
เหรอ
นะ
เอาเอาเอาลองดูอ่ะ อ่ะลองดู
งั้นเต็มเป็นพูดเป็นคนพูดฝากกดไลค์กดแชร์อย่างเดียว
อ๋อ
โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ได้ทั้งของกินและของใช้เลยนะคะของใช้แล้วก็ใช้ไปได้ยาวๆเลยนะคะแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆนะคะ
อ่า
แล้วก็เป็นของที่เราได้มาจากเงินที่เราหยอดกระปุกนะคะก็ เราก็รู้สึกว่าการหยอดกระปุกเนี่ยมันก็ทำให้เราแบบได้เอาเงินนั้นมาใช้นะคะก็ถ้าใครมีทริค การเก็บออมเงินที่ มีความเห็นแตกต่างมากกว่านี้ ไม่ไม่เอาใหม่ใหม่ใหม่แต่อย่าเพิ่งกินก็ขอให้มันสมบูรณ์กว่านี้หน่อย
อืมอ่ะลองดูดิอ่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ได้ทั้งของกินและของใช้เลยนะคะของใช้ก็เช่นที่อาบน้ำก็ใช้ได้นานๆเลยนะคะแล้วก็เครื่องปรุงนะคะน้ำหอมนะคะซึ่งก็ได้มาจากเงินที่เราหยอดกระปุกกันมาเนาะก็อาจจะเป็นเงินเล็กๆน้อยๆแต่ก็พอหยอดกระปุกนานๆก็ทำให้มีมูลค่าเพิ่มได้นะคะถ้าใครมีทริคการออมเงินก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะคะแล้วก็ subscribe ช่องของเราด้วยนะคะสำหรับสำหรับวันนี้ก็
ไม่เป็นไรเอาเลย
บ๊ายบาย เฮ้ยทำไมรู้สึกว่าพูดยาวๆแล้วมันตะตะกุตะกักวะ
อืม
แต่ไม่พูดอะไรสักหน่อยเหรอ?